พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
BAAC Matching ก็คือธ.ก.ส.จับ match ให้เพราะว่ามีลูกค้าเกษตรกรรายย่อยเนี่ย 4.6 ล้านคน เรามีวิสาหกิจชุมชน เรามีสหกรณ์การเกษตร ซึ่งในวันนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์การเกษตรที่ร้อยเอ็ดหรือว่าสหกรณ์การเกษตรของราชบุรีก็มาร่วมงานด้วย ปัญหาหรือว่าข้อจำกัดเดิมนะครับผมว่าสิ่งที่เราพบก็คือว่าเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะผลิตของที่มีคุณภาพสูงได้ แต่ว่าวิธีการ packaging หรือว่าวิธีการทำการตลาดเนี่ยมีข้อจำกัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการขายของเนี่ยเป็นการขายของเรียกว่าขายของอยู่หน้าบ้านตัวเองละกันอยู่ในชุมชน ซึ่งในโลกทุกวันนี้เรามีโซเชียลมีแพลตฟอร์มดิจิตอลที่สามารถที่จะทำให้คนทั้งประเทศหรือแม้กระทั่งคนทั่วโลกรู้จักของที่เกษตรกรผลิตได้ ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าอย่างนั้นเราเอาตลาดกลางสินค้าเกษตรที่ในอดีตมันเคยเป็นตลาดอยู่บนดินขึ้นมาบนดิจิตอลดีกว่า ก็เลยเป็นที่มาของเราสร้าง BAAC Matching ขึ้นซึ่งในตัวเฟสแรกของเราเนี่ยก็มี 19 category สินค้า หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางธ.ก.ส.คัดมาให้จากลูกค้าของธ.ก.ส.หรือว่าวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์การเกษตรของเรา มีการต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆในเฟสถัดไปก็จะมีเรื่องของ agro tourism ด้วยเรื่องของเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คนเมืองเนี่ยสามารถไปท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ ซึ่งคำว่าท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยคนอาจจะมองว่าไปแล้วมีอะไรผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าท่านตื่นนอนขึ้นมาท่านเห็นท้องนาเขียวๆสุดลูกหูลูกตาเนี่ยอากาศสดชื่นหรือแม้กระทั่งไปทำอยู่ในฟาร์มต่างๆฟาร์มดอกไม้ของเกษตรกรเรามันเป็นอีกหนึ่งวิถีในการที่จะเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่สำคัญเลยเราสร้างให้เกษตรกรมีการทำการตลาดเป็นมีการขายของได้บนออนไลน์บนตัวแพลตฟอร์มตัวนี้แล้วก็คำว่าช่วยเหลือเกษตรกรของธ.ก.ส.เป็นเรื่องของการช่วยให้เขามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น สามารถผลิตแล้วก็ขายของได้ รวมถึงในเรื่องของการทำของคุณภาพสูงทำน้อยได้มาก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องการให้มีเงินเข้ากระเป๋าเกษตรกรแหละเพราะว่าอย่างภายใต้ถ้าประเทศเราสามารถทำให้เกษตรกรลุกขึ้นแข็งแรงได้คำว่าแข็งแรงได้เนี่ยไม่ใช่ผลิตออกมาแล้วมีปัญหาอีกว่าไปขายใครหรือว่าไปขายที่ไหนขายอย่างไรเนี่ยตอนนี้ตัวแพลตฟอร์มนี้ตอบโจทย์สิ่งที่เรามีข้อจำกัดแล้วล่ะว่าเกษตรกรรู้แล้วว่าจะขายที่ไหนขายบน BAAC Matching ตั้งราคาเท่าไหร่คุณก็รู้แล้วขายใครก็คือขายคนทั้งประเทศขายคนทั้งโลกจุดส่งมอบตอนนี้โลจิสติกได้เข้ามาจัดการแล้วคือว่าสามารถส่งตรงจากตัววิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์การเกษตรไปได้เลยวางแผนล่วงหน้าได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เป็นเรื่องของ Agri Reform แล้วกันมาให้ภาคการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรรายย่อยลูกค้าธ.ก.ส.สามารถที่จะมีรายได้ได้นะก็เมื่อเกษตรกรแข็งแรงแบงก์ก็ยั่งยืนแล้วก็ที่สำคัญตัวแกนกลางของประเทศหรือว่ากระดูกสันหลังของชาติซึ่งเป็นเกษตรกรก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตัวยอดขายเนี่ยเราไม่ได้เข้าไปตั้งเป้าอะไรมากมายหรอกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือผมว่ามันทำให้เกษตรกรรายย่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวสหกรณ์การเกษตรซึ่งสามารถผลิตของได้ก็มีช่องทางในการจำหน่ายซึ่งไม่มีต้นทุนเพราะว่าที่ผ่านมาผมถามว่าอย่างข้าวอุ่นอิ่มอย่างเงี้ยผลิตออกมาแล้วจะวางขายอยู่หน้าสกตที่101ใครจะไปเห็นถ้าจะให้ทางสกตขนเข้ามาใน กรุงเทพมาขายค่าใช้จ่ายก็ไปหมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้พอมันขึ้นอยู่ในตัว BAAC Matching มือถือทุกท่านเข้าได้ มือถือของคน 60 ล้านคนดีไม่ดีออกไปนอกประเทศยังได้เลย สามารถที่จะเห็นแล้วก็ติดต่อผ่านตัวแพลตฟอร์มเข้ามาได้เลยว่าสามารถที่จะสั่งซื้อล่วงหน้าหรือว่านัดจุดส่งมอบจะไปส่งที่สาขาธกสในพื้นที่ หรือว่าจะเป็นโลจิสติกผ่านไปรษณีย์หรือผ่านตัวบริษัทเอกชนที่รับขนส่งเนี่ยเข้ามาได้เลยที่เราขึ้น 11 เดือน 11 ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าใกล้ปีใหม่แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งในการที่ประชาชนพี่น้องทั่วไป หรือว่าตัวบริษัทห้างร้านเนี่ยสามารถที่จะสั่งของของเกษตรกรเนี่ยมาเป็นของขวัญปีใหม่ได้ก็ทุกผลิตภัณฑ์ของธกสที่อยู่บน BAAC Matching เขามีเรื่องราวของเขาข้าวที่สคตร้อยเอ็ดผลิตหรือสคตสุรินทร์สคตนครปฐมผลิตมันมาจากแสงแดดมันมาจากเกษตรกรที่ต้องดำนาที่ต้องตากข้าวอย่างของที่สคตราชบุรีสับปะรดที่น้ำสับปะรดที่กว่าจะออกมาได้เนี่ยเราเคยไปไล่สับปะรดไหมนะครับเคยเดินเข้าไปไหมว่าน้ำใบของมันเนี่ยคมขนาดไหนนะครับผมว่าคนที่ปอกสับปะรดเองจะรู้ว่ามันได้เลือดกว่าจะได้ product หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรมาผมมันเป็นอีกหนึ่ง flagship ของแบงก์แล้วกันนะครับในการเล่าเรื่องราวของพี่น้องเกษตรกรทุกคนในการสร้างผลิตผลทางการเกษตรจนกระทั่งเป็นทางการเกษตรเอาขึ้นแพลตฟอร์มดิจิตอลได้มี 2 ส่วนเริ่มต้นจากพนักงานไอทีของธกสเองพัฒนาขึ้นมาแล้วเราก็จ้าง software house เข้ามาช่วยพัฒนาเพิ่มก็เรียนว่าตัวนี้แบงก์ absorb ทั้งหมดเราไม่ได้ชาร์จลงไปในตัวผลิตภัณฑ์ของตัวลูกค้าเกษตรกรแม้แต่บาทเดียวทำน้อยได้มากเพราะถ้าทำมากมันจะไม่เกิด ถ้าทำใหญ่มากเนี่ยผมว่าอย่างที่เรียนนะครับต้นทุนความซับซ้อนการจ้างคนดูแลนั้นตอนนี้เนี่ยนี่ไม่ดีอีกปีนึงยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับอันนี้เราใช้เวลา 3 เดือนเอาขึ้นไม่ได้เซ็กซี่ไม่ได้หรูหราไม่ได้อลังการ แต่ว่ามันก็ดูดีในมิติของธกสอย่างที่เรียนนะว่าคนรู้จักคนเข้ามาซื้อของได้เกษตรกรขายของได้ได้ตังค์แล้วก็ของที่เขาผลิตจากเดิมที่มันวางขายอยู่แถวตามต่างจังหวัดมันสามารถขายได้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือมาสร้างกำลังใจนะเพราะเขาได้เงินทำให้เกิดการพัฒนาต่ออย่างเช่นผมเรียนเลยว่าของ story ของข้าวอุ่นอิ่มของเราเนี่ยเราสร้างจากข้าวขาวหอมมะลิธรรมดาที่สคต101พอตัวข้าวขาวขึ้นปุ๊บเนี่ยสคต101มาขอบอกว่าขอผลิตเพิ่มไรซ์เบอร์รี่ได้ไหมผลิตข้าวกล้องได้ไหมเราก็โอเคนะครับนี่ซึ่งมันก็คือการพัฒนาโดยกลุ่มเกษตรกรเองถัดมาสคตสุรินทร์เห็นขอทำข้าวหอมมะลิสีแดงได้ไหมสคตนครปฐมเห็นบอกขอทำข้าวกข43น้ำตาลต่ำได้ไหมอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นกำลังใจมันมาแล้วล่ะแม้กระทั่งทางสคตราชบุรีที่เริ่มจากน้ำสับปะรดก็ต้องเรียนว่าครั้งแรกเลยทางฝ่ายพัฒนาลูกค้าเขาก็เทน้ำสับปะรดมาให้ผมทานแก้วตั้งแต่เช้ากระทั่งบ่ายแล้วล่ะทานซะหน่อยหนึ่งพอทานเสร็จปุ๊บมันอร่อยมากเดี๋ยวไปเอากระป๋องมาดูซิตอนแรกนึกว่ากระป๋อง DDT เพราะ packaging มันไม่ไปเราก็ออกแบบไปจ้างออกแบบโอ้โหกว่าจะเสียเวลาดันสำนักสื่อสารองค์กรเราก็ออกแบบเองดีไซน์พอลงไปถึงปุ๊บทางสคตราชบุรีก็ยินดีที่จะผลิตให้ในล็อตแรกออกมาอย่างทั้งอุ่นอิ่มและทั้งหัวน้ำสับปะรดเนี่ยตอนแรกออกมามีคำถามซึ่งผมว่าเป็นคำถามที่เป็นผมก็ถามนะเขาก็ถามว่าหัวหน้าออกมาแล้วมันจะขายได้เหรอล็อตแรกธกสซื้อขึ้นมาทั้งหมดครับเพราะว่าผมว่ามันคือการสร้างกำลังใจให้กับเกษตรกรว่าเขาขายได้เราก็ซื้อขึ้นมาทั้งหมดเลยแล้วก็เราก็ใช้ในกิจการของธนาคารหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะผลิตต่อมีการทำคุณภาพให้มันนิ่งขึ้นเราเองก็แตกไปหลายๆสายพันธุ์ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาเพราะว่าเขาผลิตแล้วเขาขายของได้แล้วได้รับเงินแน่ๆแล้วแล้วก็เห็นเงินแล้วเขาก็พัฒนาต่อว่ามันคือการสร้างความยั่งยืนแล้วก็อินโนเวชันขึ้นในภาคการเกษตรรายย่อยมันไม่ใช่ scientific มันไม่ใช่ scientific ต้องเป็นสับปะรดแท้แล้วก็จะมี texture ของอยู่ในตัวของ คือผมว่าลองทานของเกษตรกร ดูก่อนแล้วท่านไปเทียบกับของที่มัน scientific ท่านจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่วิทยาศาสตร์ทำให้เกิดแต่เป็นธรรมชาติ100%ทุกผมว่าของที่ผลิตจากเกษตรกรรายย่อยนะ ทุกอย่างมันมีเรื่องราวของมันนะครับผมว่ากว่าที่ท่านจะยกมาดื่มเย็นๆสดชื่นเนี่ยท่านรู้หรือเปล่าว่าเนี่ยต้อง ตั้งท้องร่องนะ กี่เดือนนะครับต้องตากแดดกี่เดือน ตากแดดทุ่งเท่าไหร่เก็บเกี่ยวเสียเลยเนี่ยเสียเลือดกัน เลือดซิ
สับปะรดในหัว18 เดือน
18 เดือน กินปึ๊บเดียวไม่ถึงนาทีอ่ะเพราะว่าไอ้สตอรี่พวกนี้มันควรจะอยู่นะโดยเฉพาะข้าวเนี่ยเด็กๆเราฝึกสอนมาได้กินข้าวให้หมดนะคือเราตักขอทานเพราะว่าแต่ละคำที่มานี่มันมาจากเกิดทั้งนั้นนะมันไม่ได้แบบว่าลอยมา ไม่ได้ลอยมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันทำให้เรา utilize เต็มที่แล้วก็ใช้ทรัพยากรประหยัด